ที่ลูกมาขอคำชี้แนะว่าทำไมลูกถึงทำงานไม่ได้ แล้วก็มีอาการต่างๆทำให้เราเจ็บป่วย หรือว่าทำให้เรามีความรู้สึกแบบว่าร่างกายเราไม่ไหวละ เราต้องพักไง พักกายและพักจิต และพักใจเรา แล้วเมื่อเราพักจิตพักใจ เราได้หันมาภาวนาสมาธิ แล้วเราได้เชื่อมจิต เชื่อมพลังบารมีกับองค์ในเรา และองค์ในก็จะมาเปิดบอกทาง สอนให้เรารู้ว่าลูกต้องทำแล้วนะ ต้องช่วยคนนะ บางคนก็คือมองว่าเราเป็นมนุษย์ เราต้องกินต้องใช้ เราต้องมีสัมมาอาชีพ ถูกไหม เราต้องมีหน้าที่การงาน เราต้องทำงาน เป็นคนปกติทั่วไป อยากจะเป็นคนปกติทั่วไป ไม่อยากจะเป็นแบบทำหน้าที่แบบนี้ เพราะว่าต้องเสียสละ และไม่มีรายได้ที่จะมาจุนเจือเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ ตรงนี้อาจารย์แม่จะบอกว่า ถ้าเราเป็นกายสังขาร และเป็นญาณบารมีที่ท่านมาผ่านเรา ที่ท่านต้องช่วยคนจริงๆอ่ะ ท่านก็จะให้เราปฏิบัติ แล้วก็ทำหน้าที่ และท่านก็จะให้มีเรียกว่าสัมมาอาชีพที่เอื้อกันได้ แล้วก็สามารถมีกินมีใช้ไม่อดตาย แต่ไม่ให้โลภ เข้าใจยัง ไม่ให้โลภว่าฉันจะต้องอยากรวย อยากมีเงินร้อยล้าน อยากมีเงินแบบเยอะๆอะไรเงี้ย มันจะละตรงนั้นไปก่อน และเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออ ฝึกเหมือนการสะสมบุญมากกว่า เราไม่ได้สะสมทรัพย์ เราไม่ได้สะสมเงินทองนะ ถ้าเป็นสายยานของพระแม่ แล้วก็องค์เทพ มหาเทพมหาเทวีที่เป็นสายธรรม ที่ต้องหันมาปฏิบัติเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้านะ ก็ต้องละ ค่อยๆละ ละและสละออก ไม่ยึดไง ไม่ยึดที่เงินทอง ไม่ยึดที่ทรัพย์สิน แต่ยึดที่คุณงามความดี แล้วก็สร้างบุญกุศลให้มากที่สุด นี่แหละคือหัวใจของเทพเจ้า แท้จริง คือคนมีองค์ที่แท้จริง เข้าใจนะลูก เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกก็ได้รู้ในตัวเองแล้วแหละว่าในภาวะของเราอ่ะเป็นแบบนี้ และต้องทำหน้าที่เสียที ในสิ่งที่เราอ่ะผัด แล้วก็ไม่ยอมรับเสียที แล้วก็ไม่เปิดใจ เพราะว่าบางทีครอบครัวไม่เข้าใจ หลายๆคนไม่เข้าใจ อาจารย์แม่อยากจะบอกว่า ถ้าเราเป็นกายของพระองค์ท่าน และท่านกำหนดให้เราต้องมาทำหน้าที่ เราหนีไม่ได้ เข้าใจนะ เราหนีไม่ได้ และอาจารย์แม่จะบอกว่า อาจารย์แม่เป็นจุดยืนให้กับคนมีองค์ ที่มีร่างเทพเจ้า เป็นร่างของเทพเจ้า มีญาณพระแม่ มีญาณองค์เทพ ที่มีจุดยืนในการที่เรามีองค์ แต่เราสามารถทำหน้าที่ของเราโดยสุจริตใจ และเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้า ในทางสายธรรมสายเทพ อาจารย์แม่ถึงใช้นาม นามในการที่เขียนหนังสือบน เฟซบุ๊ก บนสื่อต่างๆว่าศรัทธาธรรมศรัทธาเทพก็เพราะว่าเรามีหัวใจแห่งธรรมะ ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ศรัทธาในเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้แหละ ที่ทำให้ให้อาจารย์แม่ ได้เผยแพร่เรียกว่าคำสอนด้วยญาณบารมีของพระมารดาแล้วก็ให้คำชี้แนะทุกคนด้วยใจ ในการให้คำชี้แนะทางออนไลน์หรือว่าคนมาพบ ก็ ด้วยใจไม่มีค่าครูใดๆใครจะทำบุญก็ตามศรัทธา เหมือนกันหมดแต่เพียงแค่ว่าการมากับการไม่มาการได้มาพบ การได้มาสัมผัสก็ได้รับพลังที่มากกว่าแต่การที่ได้คุยออนไลน์ก็ได้รับเหมือนกันแต่ได้ได้อาจจะแบบว่าบางพิธีอาจจะไม่ได้ทำพิธีที่เหมือนกับการที่มานะเพราะฉะนั้นแล้วการเปิดใจการเข้าใจแล้วก็การที่เรา รู้ในหน้าที่ของตนเองในทางโลกและทางธรรมและทางเทพเราก็จะพาตนเองนั้นน่ะ ก้าวไปสู่ เรียกว่าเส้นทางแห่งความสุข ที่แท้จริงที่เราจะต้องทำหน้าที่ที่เราได้ให้สัจจะก่อนลงมาเกิดว่าเราจะต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊ก ทำตรงนี้อยู่ที่ชลบุรี ก็ไม่สามารถ ไปช่วยคนที่ไกลๆได้ อาจจะช่วยได้ทางออนไลน์แต่ก็ไม่ทั่วถึงเข้าใจนะเพราะฉะนั้นถึงได้มีญาณ บารมีที่เป็นร่างที่เป็นกายสังขารของเทพเทวาที่ท่านกำหนดไว้แล้วก็เลือกไว้ว่าจะต้องเสียสละตน ไม่ให้โลภไม่ให้หลงไม่ให้ไม่ให้หลงในเงินทองหรือว่าทรัพย์สิน แล้วก็ให้สละเวลาหันมาพาตนเองปฏิบัติแล้วก็นำพาผู้คนให้พ้นทุกข์ นี่คือหน้าที่นะสาธุนะลูก